สวัสดีครับนินทวีทรัพย์การยางนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำยาง MICHELIN นะครับทำไมต้องยาง MICHELIN เดี๋ยวลองเข้ามาชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งดีไซน์การออกแบบครับ ดอกยางจะดีไซน์ออกมาใหม่กว่าตัวเก่า ดอกละเอียดขึ้นร่องน้ำลึกขึ้น ดูจากตีนสะพานนะครับร่องลึกขึ้นครับ ส่วนกาดยางครับออกแบบสวยงาม รองรับการบรรทุกน้ำหนักได้ดีครับ ยาง MICHELIN นุ่ม นุ่มเงียบครับ ดูและประหยัดน้ำมันดูจากค่าที่แจ้งไว้นับจาก A ลงล่างนะครับ A B C D E F G นะครับ G นี่คือกินน้ำมันสุดๆเลย ส่วนการก่อถนนอยู่ที่ขั้น A นะครับ อันนี้การก่อถนนในพื้นที่เปียกตัว Agilis สามนี่ดีมากเลยครับ ส่วนการรองรับน้ำหนักของยาง MICHELIN นะครับ ดูในค่า max load กันนะครับ รองรับต่อเส้นอยู่ที่ หนึ่งพัน กิโลกรัมเลย ซึ่งหมายถึงรถคันหนึ่งใช้ยาง MICHELIN AGILIS สามเนี่ยสามารถทุกน้ำหนักได้เฉลี่ยต่อเส้น หนึ่งพัน กิโลกรัมเลย ผ้าใบจะอยู่ที่ประมาณ หก ชั้นนะครับ ตัวยาง MICHELIN AGILIS สาม ออกแบบได้ดีครับ วิ่งได้ไกลกว่าตัว Agilis ตัวเก่าขึ้นมาเยอะครับ รถกระบะใช้งานได้ครับ รถตู้ใช้งานดี ส่วนเรื่องราคานี่บอกเลยคุ้มค่าครับ จะยางจะมีตั้งแต่ไซส์ขอบ สิบสี่ ครับ ขอบ สิบห้า ขอบ สิบหก ตัวนี้รถบ้านสามารถใช้งานได้ตลอดเลยนะครับ ยาง MICHELIN ออกแบบมาเพื่อยางรถใช้งานโดยเฉพาะ สนใจยาง MICHELIN นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้านนะครับ ทวีทรัพย์การยางที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า สี่ เก้า เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม แปด หนึ่ง แปด หก สาม นะครับ หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า สี่ เก้า เก้า เข้ามานะครับ สอบถามเบอร์โทรเออราคาโปรโมชั่น แล้วก็ไซส์ยาง MICHELIN ได้เลย วันนี้ฝากติดตามเพจทวีทรัพย์การยาง หรือช่อง TikTok ทวีทรัพย์การยางได้ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ